สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาพบกับไอชาปากีสถานอีกแล้วนะคะ วันนี้ไอชาจะมา แนะนำของดีปากีสถานค่ะพี่น้อง <laughs> ของใช้ปากีสถานนะคะก็คือครีมพอกหน้า แก้สิวนะคะ แล้วก็ ที่แผ่นลอกสิวเสี้ยนที่ไอชาใช้นะคะว่าไอชาใช้อะไรที่ปากีสถานเนาะก็อย่างว่าแหละ คือเรื่องของเรื่องมันคือมันมีอยู่ว่าตอนที่ไอชาท้องลูกคนคนเล็กเนี่ยค่ะ คือตอนท้องปุ๊บ น่าจะเป็นสิวฮอร์โมนแหละค่ะ สิวมันก็เริ่มมีมีนิดหน่อยนิดหน่อยเนาะ ก็ก็แบบตามตามแบบที่ที่ที่ต้นคลิปเลยค่ะ ตามรูปแบบตามต้นคลิปเลย อันนั้นคือแค่แค่ถ่าย อันนี้แค่ถ่ายถ่ายตอนหลังนิดนึงนะคะ ถ้าถ่ายตอนแบบ ลืมถ่ายตอนแบบตอนตอนช่วงที่มันเป็นแบบเป็นเยอะๆอะตอนรอบแรกนั้นอันนั้นคือเยอะมากเลย อันนี้มันนี้เพิ่งถ่ายได้ตอนช่วงแบบว่าเออมัน มันมันตุ่มมันเล็กลงนิดนึงอะนะ ค่ะ คือตอนท้องอ่ะเข้าเรื่องกันเลยนะ ไอชานะตอนตอนไอชาท้องลูกคน คนเล็กเนี่ย พอตอนท้องปุ๊บก็เริ่มอ่า อะไรอะเริ่มมีสิว เริ่มมีสิวแล้วก็แบบตัวดำด้วยนะหน้าก็ดำทุกวันนี้หลังคลอดก็ยังดำเหมือนเดิมไม่รู้เป็นไม่รู้ทำไมไม่รู้เป็นอะไร ค่ะ ก็มีสิวมีสิวผดค่ะ เป็นสิวผดขึ้นเต็มเลยเนี่ย เต็มตรงนี้เลยนะคะ เต็มหน้าผาก ตามนี้เลยเนี่ยมันมีมีมาถึงตรงนี้เลยนะ แล้วสักพักก็จะมีตรงจมูกอะไรแบบเนี้ย มันจะขึ้นมาขึ้นแถวเนี้ยแถวเนี้ย คือเยอะแบบหน้าหน้าน่าเกลียดมาก จนแบบว่าแบบ คือไม่กล้าออกไปไหนเลย ไม่ไม่กล้าสู้ใครแบบว่า อพอเวลาแขกมาบ้านอะไรเงี้ยเขาก็ถามย่าก็ถามว่าไปทำอะไรมาทำไมเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเขาบอกดูสิเมื่อก่อนผิวผิวเมื่อก่อนเขาน่ะอิจฉาผิวหน้าเขาบอกว่าผิวหน้าคนไทยน่ะดีเนาะอะไรเงี้ยเมื่อก่อนสาวสาวปากีมาเนาะแขกที่บ้านเขาบอกก็อิจฉาเป็นไงแล้วทำไมทำไมทำไมตอนนี้เป็นอะไรเขาบอกไม่ดูแลไม่อะไรเลย ไม่ใช่ไม่ดูแลไม่รู้คอมพอมท้องแล้วมันก็มีมาเอง พอตอนแรกก็คิดว่าสงสัยมันจะเป็นแค่สิวฮอร์โมน ตอนท้องหรือเปล่า พอคลอดลูกมามันยิ่งเยอะค่ะ ยิ่งเยอะแล้วแล้วมันแบบมันมันคือรักษาไม่หายเลยทำยังไงก็ไม่หาย อืมเขาก็แบบว่าแนะนำให้ลองใช้ว่านหางจระเข้ดูทาทาแบบพวกทาน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ย ทำแล้วมันก็ไม่หายค่ะ ยิ่งทานแบบว่าถ้าเราเป็นเป็นสิวเนาะถ้าเราทาน้ำผึ้งพอกหน้าด้วยน้ำผึ้งสิวยิ่งขึ้น สิวยิ่งขึ้นเยอะแล้วทีนี้ก็แบบว่า ขอโทษค่ะจับกล้องจับตัวโดนกล้อง เออเราจะโฟกัสตรงไหนแล้วทีเนี้ยไอชาก็แบบว่า ก็เครียดมากเพราะว่าเวลาเราออกงานเนี่ยเราก็อายคนเนาะไม่แบบว่าแต่ขนาดแต่งหน้าแล้วมันก็ยังเห็นขึ้นมาขนาดเราเวลาเรา แต่งหน้าเข้าไปแล้วมันก็ยังเห็นมันเป็นเป็นสิวขึ้นผดขึ้นมาเต็มแล้วแบบว่ามันมันมันน่ารังเกียจอะขนาดไอ้บางพอยละไอ้บางมองหน้าอะไรบางก็แบบว่า <laughs> ทำหน้าแบบเนี้ยก็แบบ จะอ้วกอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เลยแบบว่าขอร้องไอ้บางแบบว่าให้พาไปหาหมอได้ไหมอะไรเงี้ยต้องปรึกษาหมอนะต้องต้องไปหาหมออะเพราะแบบว่า คือคือคืออยู่แบบนี้ไม่ได้นะคือแบบว่ารับสภาพตัวเองไม่ได้อะ แบบว่ารังเกียจตัวเองไปเลยอะไรแบบเนี้ยไอ้บางก็บอกว่าหมอที่นี่ไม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 ่ดีเท่าที่เมืองไทยอะทำไมอยู่ไม่ไม่แบบว่ารอให้ไปให้กลับไทยแล้วก็ไปรักษาทีเดียวอะไรเงี้ยก็เลยว่าจะทำยังไงคือมันมันมันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วทีเนี้ยไอ้บางก็เลยบอกโอเคงั้นเราลองไปหาหมอก็จะมีมีมีหมอคนหนึงเป็นหมอประจำตอนนั้นไอชาไปรักษา ผิวหนังเนาะเมื่อก่อนตรงคอเป็น แพ้แพ้อะไรไม่รู้มีเป็นแพ้อะไรเงี้ย ก็เลยไปรักษาแล้วหมอคนนี้แกก็เคยทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลที่ไทย ด้วยค่ะ หมอคนนี้มันก็เก่งเห็นนะก็ไปหาหมอหมอก็บอกว่าเออตอนนี้มันมัน มันเป็นแบบว่าเป็นสิวผดนะเนาะแบบก็ เขาก็บอกว่า หมอก็สไตล์เดิมนะหมอปากีก็ประมาณว่าห้ามกินข้าวนะห้ามกินของมันห้ามกินของเผ็ดห้ามกินเนื้อเนื้อสัตว์ที่แบบว่าเป็นประมาณว่าเนื้อวัวเนื้อควายอะไรเงี้ยห้ามกินกินกินเนื้อแพะได้ แบบเนี้ยเนื้อแพะกินได้ แต่ห้ามกินข้าวว่างั้นอ้าวกินอะไรล่ะ <laughs> กินโรตี ก็ไปหาหมอเขาก็ให้ยาให้สบู่ให้ครีม ให้อ่าแล้วก็กินด้วยค่ะกินกินแล้วนะมันก็ไม่ดีขึ้นตอนแรกตอนแรกพอตอนแรกพอกินแล้วก็ทาเป็นคนรู้สึกว่าเหมือนมันเล็กลงเหมือนมันเล็กลงแล้วก็ดีใจมากเลยมันถูกไหนมันต้องหายมันต้องดีแน่เลย มันมันคือมันต้องดีแน่เลยอะไรเงี้ย แล้วมันก็ไม่ดีค่ะมันก็ไม่หายมันก็เหมือนเดิมมันก็ยังมีเหมือนเดิมอะไรเงี้ย แล้วพอกินยาไปเยอะแพ้ยาอีกค่ะ แพ้ยาจะอ้วกเวียนหัวคือไม่ไหวอ่ะไอ้ไอ้วังก็เลยว่าให้หยุดเลยให้หยุดหยุดก็เลยไม่ไม่กินเลยอะไรเงี้ยก็ผ่านไปเป็น เดือนสองเดือนนั่นแหละไม่รู้จะทำไงก็เครียดแล้วทีเนี้ยก็บังเอิญมีน้องไอ้บังน้องสาวไอ้บังอ่ะ นางก็บอกว่าเออเนี่ยพาหนูไปไปร้านหน่อยสิไปร้านแบบว่าไปห้างหน่อยอยากไปอยากไปซื้อไอ้ไอ้ครีมพอกหน้าน่ะอืมคือเห็นคนปากีสถานก็เขาบอกว่าตอนเขาไปที่ร้านอ่าร้านเสริมสวยที่ปากีสถานเนาะเขาก็แบบแนะนำกันอะไรเงี้ยเขาบอกว่าส่วนมากอ่ะ อ่าผู้หญิงปากีจะใช้อันนี้กันก่อนแบบก่อนแต่งงานก่อนอะไรเงี้ยเขาก็จะเสริมอ่ะเนาะแบบครีมพอกหน้าอะไรกันอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอืมเป็นสมุนไพร สมุนไพร ไม่ไม่อันตรายอะไรไปลองไปลองดูลองว่ามันจะมีไหมเนี่ยอะไรเงี้ยก็เลยโอเคไปเดี๋ยวพาพาน้องไปพอไปถึงก็เลยแบบพอเขาเอ่อพอพอเขาเอามาให้ดูเนาะแล้วก็ดูเออนี่มันเป็นแบบสมุนไพรเนาะแบบทำพวกแบบทำจากน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ใช่ทำจากขมิ้นชันอะไรอย่างเงี้ยก็ดูไม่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 น่าจะอันตรายก็เลยคิดในใจว่า หรือว่าเราจะลองใช้ดูเผื่อเผื่อเผื่อมันแบบว่าได้ผลเพราะว่ามันมันมีรูปด้วยแบบประมาณว่ามีคนเป็นสิวแล้วก็ใช้ได้อะไรเงี้ย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะถูกมากด้วยหลอดด้วยค่ะเป็นกล่องเออเนี่ยเป็นหลอดแบบนี้เนาะ Seven Herb ชื่อเนาะ Seven Herb อุปตัน อุปตันค่ะ ทำจาก เจ็ดสมุนไพรเนาะ อันนั้นมันเป็นภาษาอูรดูอ่านไม่ออกแต่มันเขาทำจากสมุนไพร อ่าเนี่ยแบบนี้มีพวกรับรองต่างประเทศอะไรแบบนี้เนาะ อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะนี่คือไอชาถ่ายถ่ายในห้องน้ำค่ะ <laughs> อันนี้ถ่ายในห้องน้ำ แล้วแล้วทีเนี้ยก็เลยว่าจะลอง แล้วเราก็ไม่รู้น้องก็ไม่บอกด้วยว่าจะรีวิวยังไง พาน้องไปซื้อแต่น้องไม่ได้ซื้อเราเป็นคนไปซื้อเองค่ะตอนนั้นจำได้เป็นหลอดเล็กๆอันนี้จะหลอดอันนี้จะหลอดแพงแพงกว่าไอ้ไอ้ตอนตอนครั้งแรกที่ซื้อนะคะหลอดเล็กก็จะประมาณเท่าไหร่อ่ะ เก้าสิบกว่ารูปีอะไรประมาณนี้แหละเอ่อพอทาเสร็จแล้วมีความรู้สึกว่า มันคือสิวมันแห้งแล้วก็ทาแบบนั้นแหละ ทาทิ้งไว้ สิบห้ายี่สิบนาทีจนกว่ามันจะแห้งค่ะแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูเลยเดี๋ยวสาธิตให้ดูเลยตรงนี้นะคะเดี๋ยวไปชมกันเลย ก่อนสาธิตเดี๋ยวมาให้เอาเอาหน้าให้ดูนะคะ อันนี้คือคือกล้องมันกล้องมันกล้องตัวนี้มันมันมันแบบ มันหลอกมากเลยค่ะพี่น้องเราจะมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวให้ดู ไอชาไม่ใช่คนหน้าใสนะตอนเนี้ย ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ จะมีสิวเสี้ยนนะคะอันนี้สิวเสี้ยนคือเก็บไว้ว่าจะทำคลิปนั่นแหละ <laughs> แล้วก็มีกระนะคะพอพอท้องลูกผู้หญิงแล้วก็เริ่มมีกระแล้วค่ะแล้วก็ไม่หายเลยหลังคลอดก็ไม่หายเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นแบบแผลเป็นเมื่อก่อนมันก็จะมีตรงนี้ตอนนี้ก็ยังมีสิวมีตรงนี้มีแค่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ค่ะไม่ไม่เห็นหรอกโอ้กล้องมันก็ทำไมมันจะแบบว่าเออ แหม กล้องก็ดีเวอร์เกินหรือเปล่ากล้องหลอกมากเลยอะ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย นี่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 เป็นรอยแผลเป็นใช่ไหม โอ้มันก็จะมืดเกินโอ้ย ขออนุญาตพุ่งหัวแบบนี้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะนี่คือไอชาทำหน้าให้เปียกๆนะคะคือก็ล้างหน้าก่อนเราล้างหน้าก่อนเนาะล้างหน้าเสร็จให้มันเปียกๆนะเปิดให้ดูเลยขออนุญาตนะคะนี่คือมือหนึ่งถือกล้องแล้วก็มือหนึ่งถือครีมแบบนี้เลยนะคะที่ไอชาทำ อาจจะไปดูรีวิวของของสาวปากีคนอื่นเขาอาจจะแบบใส่ผสมกับ อย่างอื่นเนาะแต่แบบของไอชาไอชาใช้แบบนี้ก็จะทำให้ดูแบบนี้เลยค่ะว่าไอชาใช้ใช้ทำแบบนี้มันก็ดีเหมือนกัน <laughs> คือจะรีวิวรีวิวแบบเรียวๆเลยว่าไอชาทำยังไงใช้จริงไหมทำยังไงโอเคแป๊บนึงขอโทษนะคะคือแบบว่า ใช้กล้องโทรศัพท์แล้วเราก็ไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนมันแบบว่ามันบ้าบอมากเลยอ่ะกดตรงนี้เห็นไหมแล้วก็แบบว่ามันโฟกัสไม่ได้หรอกพี่น้องเพราะมันต้องมองไงต้องมองกล้องแบบนี้เลยก็ทาไปเลยนะคะ อย่าลืมทาคอเด้อนะพูดภาษาอีสานด้วยนะ มีมีพี่เขา request ไปข้อความไปหาในเฟซ บอกว่าพูดไทยได้ไหมอ่ะ คือพี่คือพี่ฟังภาษาอีสานไม่ออก โอเคงั้นก็พูดไทยแต่ก็ขอโทษนะถ้าแบบบางคำหมอจะพูดไม่ชัดหนูก็ไม่ชัดทุกคำนั่นนะคะโอ้ไปโดนผ้าคลุมแล้ว โอ้โห อยากเปิดผมตอนนี้ก็แฟนก็บอกว่าไม่เปิดผ้าคลุมอะเนาะก็โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารีวิวไปเลยค่ะแบบนี้เลย สำหรับไอชานะเขาบอกว่าสิวเสี้ยนก็ใช้ได้แล้วแบบทำให้ให้ผิวผิวขาวเขาว่างั้นผิวขาวแปลว่าใครที่แบบว่า มีแบบนี้ขอบตาดำอะไรเขาบอกว่าแก้ได้ ทามือแล้วอย่าลืมทาคอนะคะ ทาหน้าแล้วก็ต้องทาคอเพราะมันมันทำให้แบบว่าผิวกระจ่างใสด้วยนะผิวขาวกระจ่างใสด้วย ใช้อ่าใช้แค่อ่าอะไรนะสามวันครั้งนะคะ สามวันครั้งหนึ่งที่ที่ไอชาทำก็เขาเรียกว่าอะไรอาทิตย์ละสองครั้งนี้เหรอสามวันครั้งหนึ่งแต่เนี่ยไอชาไม่ได้ใช้มาเป็นเดือนแล้วนะเพราะว่าสิวผดไอชาหายไอชาก็เลยแบบว่าหยุดขี้เกียจด้วยล่ะค่ะก็เลยไม่ไม่อย่างนี้แล้วก็พอมามาเดือนที่แล้วมันเริ่มมีสิวตรงเนี้ยมีสิวตรงนี้แล้วมันมีมีรอยแผลเป็นด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าโอเคก็เลยแบบว่าถือโอกาสทำให้ พี่น้องใน YouTube ดูด้วย ว่าของปากีสถานก็มีดีนะคะของถูกเขาก็ดีนะของราคาถูกเขาก็ดีใช้ดีเหมือนกันเอาตรงไหนที่เราเป็นสิวเสี้ยนเราก็แบบว่าวนนิดหน่อยเนาะ แต่สำหรับไอชามันมันมันไม่มันไม่โอเคสำหรับสิวเสี้ยนนะไม่โอเคค่ะสำหรับสิวสิวเสี้ยนไอชามันลึกเกินมันไม่หายไอชามีสิวเสี้ยนเยอะเลย แล้วก็แบบถูวนๆไปอะไรอย่างเงี้ย ไหนที่เรามีสิวแล้วก็วนนิดหน่อยเบาๆนะเบาๆไม่วนก็ได้แล้วแต่พ่อก็ได้แต่ไอชาก็จะวนเฉพาะตรงที่เป็นสิวเสี้ยนเท่านั้นนะคะเมื่อก่อนมีมีสิวผดตรงนี้ไอชาก็จะวนนิดหน่อย แต่ก็ไม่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 ลงมือแรงนะไม่ลงมือหนักเพราะว่ามันมันแบบผิวแพ้ง่ายด้วยเนาะ หมอเขาบอกว่าห้ามทาครีมห้ามแต่งหน้าตอนนั้นนะหมอก็ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ออกงานเลยค่ะ บอกว่า มันแบบว่าไม่กล้าสู้หน้าใครมันแบบว่าจากเมื่อก่อนเราแบบเป็นคนผิวผิวดีแล้วแบบว่าเออมันโดนอย่างนี้แล้วมันก็แบบอายคนนะพี่น้อง โอเคพอพักอย่าลืมพ่อได้อย่าลืมพ่อได้อย่าลืมพ่อโอ้ขอลองเออนี่ก็แบบว่าสคริปต์ไปเลยนะพี่น้องแบบว่าพาไม่ได้ตรงนี้ไอ้ซาบอทาด้วยเพราะมันมีมันมีเสื้อกันหนาวแล้วมันสิถือเลือดเสื้อกันหนาวพี่น้องมันจะโดนเสื้อกันหนาวนะใช่ไหม แบบนี้ค่ะก็รอไปยี่สิบนาทียี่สิบนาทีค่ะไอ้ชามาไปยี่สิบนาทีก็จนกว่ามันจะแห้งนั่นแหละค่ะงั้นก็เราก็รอไปจนกว่ามันจะแห้งนะคะก็มาเจอกันอีกทีค่ะ มาค่ะตอนนี้ก็ครบยี่สิบนาทีแล้วนะคะมันมันก็ยังไม่ค่อยแห้งมากก็ยังมีอยู่ตรงนี้นะ แต่ไอชาจะเอาแค่ยี่สิบนาทีค่ะพอหลังจากนี้นะคะไอชาก็จะมาแบบว่ามาวนตรงสิวเสี้ยน วนออกไปวนตรงหน้านิดหน่อยวนสิวเสี้ยนนะคะ แล้วก็ไปล้างออกค่ะ แค่นี้แป๊บเดียวโอเค ไอชาก็จะ ชุบกับน้ำเพื่อให้มันแบบให้มันแบบว่าวนได้ง่ายๆหน่อย อันนี้ไม่ได้เปิดไฟในห้องน้ำนะคะมีไฟจากแสงแดดที่มันแบบว่าส่อง มาจากข้างนอกค่ะ อ๋อไม่ฮอตฝักบัว โอเคค่ะหลังจากนี้ไอชาก็จะไปล้างนะคะไอชาก็จะไปล้างค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนล้างเสร็จ ค่ะอันนี้คือหลังหลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วนะยังเปียก จะจะเห็นได้ชัดเลยว่าแบบหน้าผิวกระจ่างใสขึ้นเยอะมากเลยนะคะ โอ้ย กล้องมันก็แบบว่าเออ มันก็หล่อเกินมันก็ทำให้แบบว่า หน้าเนียนใสลึก <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็แบบว่าพอพอเราหลังหลังจากทำเสร็จแล้วมันหน้ามันก็จะผิวรู้สึกกระจ่างใสขึ้นนะแต่ว่าหน้าไอชานี่มันจะมีมีกระมีอะไรอันเนี้ย เยอะเลย แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะที่ไอชาจะทำก็คือลอกสิวเสี้ยนค่ะ ไอชาจะใช้แผ่น แผ่นลอกสิวเสี้ยน แบบนี้นะคะ ของ Rivage Rivage ยู เค ค่ะ อันนี้ก็ใช้ดีค่ะ ตั้งแต่ที่แบบว่าลองทุกอย่างแบบลองเป็นครีมหรือเป็นอะไรมาเนี่ย ก็รู้สึกว่าตัวเนี้ย โอเคมาก work มากค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไอชาจะมาทำให้ดูค่ะว่าขั้นตอนการทำทำยังไง อันนี้คือถอดออกมาแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้อ่ะอันนี้ จะเป็นแบบตัวกาวนะคะ ไอ้ด้านนี้แล้วก็จะเป็นด้านนี้ เราเราจะติดเราจะติดตรงจมูกเราด้านนี้นะ ด้านที่เป็นสีดำโอ้ย มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งอันนี้เนาะทำ แป๊บหนึ่งค่ะ แปะแปะเลยนะคะ แปะด้านนี้ เดี๋ยวไอชาไปไปแปะเดี๋ยวจะมาให้ดู นี่คือไอชาแปะนะคะ มันจะพอแปะแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะมามาขอขอโทษนะคะ คือลืมคุมผมปล่อยเออเนาะคุมผม ปล่อยไปเลยไม่เป็นไรหรอก <laughs> ถามไม่บังแล้วล่ะ แล้วก็ไอชาก็จะมา มาชุบกับน้ำค่ะ คือทำจะเราจะทำให้มันเปียกหมดเลยแล้วค่ะ พอพอเวลาทำให้เปียกเสร็จแล้วมันก็จะเป็นสีดำค่ะ เดี๋ยวมาให้ดูกันค่ะ นี่ค่ะ คือไอชาชุบน้ำแล้วนะคะ ชุบให้มันเปียก ให้มันเปียกๆแบบนี้เลยนะ มันจะได้ออกมาเป็นพอมันออกเป็นแบบนี้เป็นจะได้เป็นสีดำ เห็นไหมพอเวลาเราชุบน้ำแล้วมันก็จะแบบว่าสีมันก็จะลอกออกมา ก็ค่อยๆเช็ดเนาะ โอเคค่ะ หลังจากนี้เราก็จะรอให้มันแห้งแล้วเราก็จะมาลอกกันค่ะ โอเค ไปกันเลย <laughs> ไปไหนล่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้มันก็แห้งได้ที่แล้ว เราก็จะมาลอกกันเลยค่ะ มันก็จะแบบกาวมันติดแน่นมากเลย กดค่อยๆกด มันมันจะออกไหม มันก็แบบว่าไม่ได้ใช้ดี ขนาดนั้นหรอก แต่ แต่เท่าที่ใช้ ทุกงานออกมาแล้วมันคือ ตัวเนี้ยมันมันตัวนี้รู้สึกว่าดีกว่า ทุกยี่ห้อที่ใช้ ในปากีนะ ในปากี อันนี้พูดแค่ในปากี เมืองไทยเราก็จะ เห็นไหม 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 พอเห็นไหมคะ ไม่ใช่ก็จะมาลอกด้านนี้ โอ้ยเข้าให้โอ้ยเห็น โอ้ยเห็นกันชัดๆ อืม โอ้ เห็นไหม เห็นไหมคะเนี่ย กล้องไงกล้องจับหน่อย เห็นไหม ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ถือว่าดีเลยนะ มาค่ะนี่คือ ล้างหน้าเสร็จแล้วนะ คุณจะสามารถมองเห็นสิวเสี้ยนไหมอันนั้นก็ไม่รู้ มันมันก็ยังมีอยู่แหละมันก็ยังมีนิดหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าโอเค มันก็ก็ยังถือว่าโอเคนะที่ปากีสถาน <laughs> มัน มันยังแก้ขัดไปได้อะพี่น้อง <laughs> สมมติเวลาเราจะออกงานมันยังมีอะไรยังมีตัวช่วยเราเนาะ ค่ะแล้วตอนนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะไอชักโอ้โหเข้ามาใกล้จังเลยขั้นตอนต่อไปไอชักก็จะใช้ อ่า ผงนี้ค่ะมนตาล มนตานิมิทีนะคะนั่นก็คือ โคลนดินโคลนนั่นแหละพี่น้องดินโคลนแต่เอามาจากเอามาจากเมืองมุนตานค่ะ <laughs> ไอ้บางไอ้ถามไอ้บางมานะ แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นเป็นเป็นดินที่แบบว่า ใช้ดีมากใช้ปิดรูขุมขนค่ะใช้ปิดรูขุมขนได้ดีดีมากเลยแหละ ถือว่าดี แต่วันนี้เอ่อเอ่อเราสามารถพอกทั้งหน้าได้นะสมมติว่าเราทำ เอ่อสมมติว่าเราทำสครับเสร็จใช่ไหมเราก็สามารถใช้ผงเนี้ยมาพอกหน้าเราได้ เวลาปิดรูขุมขนเนาะใช้ปิดรูขุมขนตอนนี้ไอชาก็จะมาใช้แค่ตรงจมูกนะคะ เดี๋ยวจะเอาแค่ผสมนิดเดียวผสมใส่ฝ่ามือนี่ก็ได้แล้วก็แล้วก็เทน้ำผสมกับน้ำนิดหน่อยแล้วก็มาทาเดี๋ยวเอามาให้ดูค่ะไปทำให้ดูดิค่ะแค่นี้เองนะอันนี้ไอชาทำแค่นี้เองแล้วไอชาก็จะผสมกับน้ำค่ะ เห็นไหมคะเอาผสมกับน้ำแล้วก็จะมาวน เห็นไหมพอมันได้แบบนี้แหละ ทาลงไปเลยค่ะ ตรงที่เราเมื่อกี้เราเรา ลอกสิวเสี้ยนไปเนาะ ตรงที่เราจะให้ปิดนั่นแหละ จีเบบี้ หวาน ลูกมูนา จีเบบี้ หวาน ไม่รู้พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> Wash yes เสร็จแล้วค่ะเอาไปรอให้มันแห้งพอมันแห้งแล้วเราก็พอแห้งแล้วเราก็อ่าเรียกว่าอะไรเราจะใช้เป็นผ้าขนหนูเปียกผ้าขนหนูเปียกใช่ไหมเอามาเช็ดออกก็ได้เหมือนกันค่ะหรือเราจะไปล้างออกก็ได้เหมือนกันแล้วแต่แบบทำแบบไหนล้างด้วยน้ำเย็นนะ แล้วแต่แบบคุณสะดวกแบบไหนเลยโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่มันแห้งแล้วเราก็ไปล้างค่ะ รอแป๊บ <laughs> นี่ค่ะพอถึงตอนนี้แล้วมันก็แห้งได้ที่แล้วนะเหลือแค่ตรงนี้นิดเดียวแต่ก็ไม่เป็นไรจะปล่อยไปนิดเดียวเพราะว่าเราโฟกัสเฉพาะตรงนี้เนาะที่เราทำลอกสิวเสี้ยนตรงนี้เองโอเคมาแล้วก็ทำความสะอาดค่ะขั้นตอนของไอชาก็คือโอ้ลูกเสียงดัง ไอชาจะใช้ทิชชู่เปียกนะเพราะว่าหาขนหนูไม่เจอหาผ้าขนหนูไม่เจอ เราก็มาเช็ดกันเลย กดเข้าไป ลูดลงมาเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราเจอกันเวลาเราก็ไปล้างหน้านะจ๊ะ พอทำแบบนี้เสร็จแล้วก็ไปล้างหน้าค่ะล้างหน้ากันด้วยน้ำเย็น ล้างหน้าเสร็จแล้วไอชาจะเช็ดหน้าด้วยทิชชู่นะคะจะซับหน้าด้วยทิชชู่ จะไม่ไม่ไม่ค่อยใช้ผ้าขนหนู ซับหน้าค่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายนะคะไอชาก็จะบำรุงผิวไอชาด้วยอะโลเวราเจลค่ะเพราะไม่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 ได้ทาครีมไม่ได้ใช้ครีมอะไรนะเพราะว่ากลัวสิวตอนนั้นคือตอนนั้นรักษาสิวผดอยู่เนาะก็กลัวสิวผดมันจะขึ้นก็เลยใช้เฉพาะอะโลเวราเจลเท่านั้นค่ะเท่านั้นจริงๆเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวัน อันนี้ค่ะยี่ห้อนี้นะคะที่ไอชาหาได้ที่เมืองไอชานะคะถ้าคนไหนหาได้แบบไหนก็ดีแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ก็ดีเหมือนกันแต่ ที่เมืองไอชามีมันก็จะมีแค่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ตัวนี้หายากไปเจอตัวนี้มาก็เลยสอยตัวนี้มาใช้ค่ะ ใช้จริง ไอตัวนี้เห็นผลดีไอตัวที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั้นไม่ไม่ใช้ไม่ได้ผลเลยยิ่งใช้ยิ่งสิวมีสิวขึ้นเยอะ แล้วก็ เราจะใช้ว่านของว่านว่านหางจระเข้แท้ๆแบบตัดออกมาจากต้นแล้วก็มาทานอันนั้นก็ได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าของไอชาไอชาใช้ตัวนี้มีความรู้สึกว่ามันสิวมันหายเร็ว นะคะ โชว์ให้ดูเลยว่าใช้จริง จะหมดแล้ว <laughs> จะหมดแล้วต้องไปหา ไปรอบเดือนที่แล้วไปหาที่ที่ห้างนั้นไม่มีเลยต้องต้องกลับไปหาถ้าให้เบิ้งเลยจ้ะ จะทำคลิปแต่ละทีก็วุ่นวาย ลูกอะ ใครมีลูกก็น่าจะเข้าใจเนาะ <laughs> ปวดประสาทแล้วยิ่งไม่ใช่คนเดียวนะสามคน แล้วยิ่งไวแบบนี้ด้วย เสร็จค่ะ เรียบร้อยหมด นี่คือสูตรรักษาสิวผดของไอชา <laughs> มีแค่นี้เองค่ะ คลิปคลิปอาจจะยาวเนาะ ขอโทษค่ะขออภัยที่ถ้าคลิปจะยาวเนาะถ้าคลิปยาว ขออภัยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอชาด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม คลิปของไอชานะคะจะมีประโยชน์มากแล้วก็ไม่มีประโยชน์บ้างนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ